ระบบอยู่ไหนอะ
โชคดีนะที่ผ่านมาแล้วได้ยินมีอะไรหรอ
ขอสุ่มพลังหน่อยสิ
จะสุ่มไปทำอะไรพูดเหตุผลมาไม่งั้นไม่ให้
เรื่องมากจังเลยขอสุ่มหน่อยนะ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 
ก็ได้เห็นว่าหน้าตาหล่อนะเนี่ย
ก็เห็นมีแต่คนว่างั้นแหละ
พลังอ่านใจได้
ขอบคุณนะคุณระบบใจดีจัง
ก็เห็นว่าหล่อนะเนี่ย
ทุกคนที่เห็นผมก็พูดแบบนี้แหละ
ค่ะค่ะค่ะคนหล่อจะยืนโม้อีกนานไหมไปได้แล้ว
สโตนไปไหนมา
ไปสุ่มพลังมาครับ
แล้วได้พลังอะไรอ่ะ
ได้พลังอ่านใจ แล้วพี่ได้พลังอะไรอะ
พลังแม่มดไม่รู้ว่าใช้ไง
ทำให้คำพูดกลายเป็นจริงครับ
เรื่องเกมยกให้สโตนสินะฮ่าฮ่าฮ่า
ไว้ใจผมได้ครับ พี่เชิญพี่น้ำหวานเข้ากลุ่มด้วยนะครับ เชิญพี่น้ำด้วยครับ
ถ้าเชิญพี่น้ำ แล้วยายสตรอเบอรี่ เอ้ยเอ้ยยายเชอรี่เข้ามาล่ะ
ในกลุ่มมันจะต้องมีตัวร้ายหนึ่งคนครับ
ไม่ดีไม่เอาไม่พูดแบบนี้นะครับ งั้นพี่รีบเชิญเลย
คุยมาพร้อมพร้อมกันเลยครับสาวๆเอาป้าเข้ามาอีกแล้ววันนี้พี่น้ำไปไหนครับถึงได้ขโมยโทรศัพท์มาเล่นอีกแล้ว
ไม่ได้เรียกว่าขโมยไอ้อ้วนเรียกว่ายืมโทรศัพท์ยะ เราขอเชิญเพื่อนสนิทสนิทเข้ากลุ่มนะ
จัดมาเลยครับ
แผนสูงนะเรา
กลุ่มนี้มีแต่สาวสวยเลยหุยสเปคทุกคนเลย
ผมว่าน่าจะศพไม่สวยนะแบบนี้
เป็นเด็กเป็นเล็กพูดงี้ได้ไง
แล้วพี่เป็นกุยมีอะไรพูดนี้ได้หรอ
แนะนำตัวหน่อยคุณกุ้ย ผิดผิด แนะนำตัวหน่อยเด็กใหม่
สวัสดีครับผมชื่อสายลมอายุ 17ครับ
สายลมหรือสายเป๊ขาดฮ่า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 
แฟนเชอรี่นะ เปิดตัวเลยแล้วกัน
ไม่ต้องรีบพูดหรอกไม่มีใครแย่งพี่กุยเอยเอยพี่สายลมหรือสายเปขาดนะฮ่าฮ่าฮ่า
มาบอกกันว่าใครได้สุ่มพลังวิเศษอะไรบ้าง
ผมได้พลังอ่านใจครับ
เราได้พลังแม่มด
เราได้พลังไม่ตาย
ไม่มีพลัง
อ้าวแล้วเธอล่ะสตรอเบอรี่
ฉันเชอรี่ เธอหูดับหรอความจำเสื่อมไง
เออเออลืม
ฉันได้พลังล่องหน
ไปเล่นเกมกันจอยตามมาเลยนะ
ทุกคนตอบเคร2 ชั่วโมงผ่านไป
สนุกมากเลยครับวันหน้าเรามาเล่นกันใหม่นะ
ไม่เห็นสนุกเลยพี่กุ้ยเห็นพี่ตกอยู่คนเดียววันหน้าไม่ต้องเข้ากลุ่มมาเล่นด้วยนะทำให้คนอื่นช้า
หุบปากไปเลยไอ้อ้วน
ในใจ เดี๋ยวเรามาลองใช้พลังดีกว่า
อย่ามาว่าพี่สายลมฉันนะ
ขอบคุณนะครับคุณแฟนที่ปกป้องผมผมรักคุณแฟนที่สุดเลย
เดินไม่ดูเลยชนพี่สาวผมแล้วเห็นไหมเอาความกุ้ยมาชนเดี๋ยวติดเชื้อ
ปากดีจังเลยนะ ไอ้อ้วน
หูดับหรือน้ำในหูไม่เท่ากันครับผมชื่อสโตนครับป้า
เธอพูดกับน้องชายฉันดีๆหน่อยสิ
ถ้าชอบคลิปนี้กดติดตามกดถูกใจจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป
นั้นสตันลองใช้พลังแม่มดสิ
ใช่ใช่อย่าขยับ
เธอทำอะไรกับพวกฉันปล่อยคุณแฟนกับฉันเดี๋ยวนี้นะ
ฉันแค่ทดสอบพลังเฉยๆ
พี่ครับพี่ครับใหญ่ป้าคิดในใจว่าจะล่องหนไปจัดการพี่สาวสองคนครับ พี่คอยหลบด้วยนะครับ เดี๋ยวผมบอกเองครับ
ในใจฉันจะล่องหนไปจัดการเธอ
พี่สตันกระโดดหลบขึ้นข้างบนครับ ฮ่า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 คิดจะทำร้ายพี่สาวฉันเหรอ รอไปก่อนนะป้า
หลบเก่งดีนักนะ
พี่น้ำหวานจัดการหน่อยกระโดดถีบเลย
จัดไป
คุณแฟนผมหายไปไหนแล้วเนี่ย
ออกนอกโลกไปแล้วไหม คุณสายลมสายเปย์
คุณแฟนที่รักของผมไปไหนมาครับ
ฝากไว้ก่อนเธอไอ้อ้วน
พี่สตันครับป้าสตรอเบอรี่จะทำร้ายผมผมกลัวครับ
เดี๋ยวพี่จัดการให้ เชอรี่กับสายลมเลิกกัน
เราเลิกกันเถอะฉันไม่ชอบเธอแล้วเธอนิสัยไม่ดี
แกก็ดีตายแหละขี้เหร่ก็ขี้เหร่จนก็จน
เธอมาทอดสะพานให้ฉันทำไมฉันไม่น่าคบคนอย่างเธอเลยพูดจาก็ไม่สนอหูฟังแล้วขี้หูเต้นระบำเลย
ฉันเกลียดพวกแกเพราะพวกแกทำให้สายลมเลิกกับฉัน
อย่าคิดจะมาแตะต้องคนเก่งอย่างพวกเรา
คราวหน้าไม่ต้องขโมยโทรศัพท์นะมาเล่นนะ
ฝากไว้ก่อนเถอะ
รีบมาเอาคืนเร็วๆนะป้าสตรอเบอรี่
ไปนอนกันดีกว่า
ถ้าชอบคลิปนี้กดติดตามกดถูกใจจะไม่พลาดคลิปต่อไป